บรรยากาศก็ น่านั่งน่ากันนะ
นะครับ แล้วก็ ท่านผู้แทนวัฒนธรรมนะครับ ท่านผอ.เรียนสะอาดประเดิมนะครับนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ อบอุ่นนะที่จัดงานขึ้นมา พี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือว่าสิ่งต่างๆที่รัฐบาล ถึง ความสำคัญของพี่น้องสื่อมวลชนทุกสาขานะครับ และเห็นความทุ่มเทความเสียสละของพี่น้องสื่อมวลชนที่จังหวัดชุมพรนี่นะครับ หลายๆสาขานะครับบางทีผมเข้าไปไกลมากๆเลยนะครับ ท่านยังรู้ยังตามเลยไม่รู้รู้ได้ยังไงนะครับ บางทีก็ไม่ได้บอกใครนะครับ แล้วก็ มีคนไปรายงานเหตุการณ์ให้ แล้วก็หลายๆท่านก็กรุณาส่งข่าวให้
ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ท่านเป็นพ่อเมืองขอเสียงปรบมือเรื่อยๆนะคะในช่วงของพิธีการเดี๋ยวรับมอบและปรบมือกันนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจนะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะต้อนรับท่านนพพรอุสิตท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรด้วยค่ะ ยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะเป็นผู้อุทิศตนและมีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดชุมพรค่ะปีหน้าทางสมาคมสื่อจะมอบเป็นถ้วยนะคะจะเป็นถ้วยรางวัลนะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ ลูกน้องของท่านนั้นเป็นกำลังสำคัญในสมาคมด้วยเช่นกันนะคะ <laughs> เป็นผู้อยู่เบื้องหลังช่วยเหลือทางสมาคมเป็นอย่างมากนะ ไม่นะคะว่าท่านเป็นขวัญใจสาวๆในจังหวัดชุมพรนะคะ <laughs> คล้ายๆ FC มากเลยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มาแรงค่ะคุณครูหล่อสวยหล่อในจังหวัด
แล้วก็ท่านรองผู้ว่า ท่านนายอำเภอท่านหัวหน้างานทุกท่านนะครับบางท่านผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วก็นายกอบจนะครับท่านนพพรสิทธิ์นี่รู้สึกสนิทดีเป็นน้องชายก็จำชื่อได้ แต่ถามว่า ทุกท่านผมในนามของนายกสมาคมสื่อ จังหวัดชุมพรครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้เกียรติและร่วมงานวันในงานวันที่ 5 ของทุกปีครับทั่วประเทศเขาก็ต้องจัดทุกจังหวัดนะครับในเฉพาะวันนี้แล้วก็ชุมพรเราก็จัดกันมาทุกปีครับแล้วก็ได้รับความสนับสนุนจากหัวหน้างานต่างๆส่วนมากแล้วจะทั่วถึงนะครับทุกหน่วยงานจะให้ความ เห็นความสำคัญของวันที่ 5 มีนาคม ของทุกปีครับเพราะเรา ชาวสื่อ ได้ช่วยและประชาสัมพันธ์ในงานต่างๆที่มีเนื้อหาสาระแบบที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
น่ารักที่สุดเลยขอเสียง
จังหวัด ชุมพรนะครับท่านรองผู้ว่าท่านนายกอบจนะครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้ให้มาร่วมมาเป็นเกียรติในงานวันสื่อมวลชนในวันนี้นะครับ ซึ่งกับผมเองในส่วนของสื่อภาคราชการนะครับก็ มีความชื่นชมยินดีนะครับในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับมีความเข้าใจ ในการบทบาทในการทำหน้าที่ทั้งในส่วนของราชการนะครับส่วนของภาคเอกชนสะท้อนปัญหาของประชาชนมาสู่ภาคราชการนะครับก็ได้ช่วยกันแก้ไขพัฒนาจังหวัดชุมพรของเราต่อไปนะครับ ครับในวันนี้ก็ พร้อมหน้าพร้อมตานะสื่อทั้งภาคเอกชนโดยเฉพาะในส่วนของผมกรมประชาสัมพันธ์ก็มีท่านผอ.วิทยุนะครับพี่อำนาจทองดีก็มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ มีผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับครับก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทำ หน้าที่สื่อส่วนหนึ่งในภาคราชการนะครับครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ปัจจุบันนี้สื่อ ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ผมเองก็ร่วมวันสื่อมวลชนมาตั้งแต่รับราชการใหม่ๆแล้วก็เป็นนักข่าวก็ได้เป็นพูดง่ายๆว่า ได้
หมอลำ
เสียงมันต้องประมาณว่าสมจิตบ่อทองประมาณนั้น ถ้ากุหลาบแดงนี่เป๊ะเลยนะ
ค่ะร้องได้ช่วยร้องนะคะ
เห็นน้ำตาหอยทากหลังน้องเมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดั่งใจฉันที่มันต้องแตกมันร้าวมันแหลกยามเธอฉันทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทองคือของด้วยใจไม่ใช่โดยเงินหรือหน้างดงาม หน้างดงามงดงามเมื่อยาวเป็นสาวระยะยาวความสาวเพียงสั้นสั้นสั้นระยะไป ร่างกายก็